ดาวอุจ สูงส่งยิ่งใหญ่ รุ่งโรจน์ เด่นดังกล้าแข็ง ดาวอาทิตย์เป็นอุจ เป็นผู้มีทรัพย์ เป็นผู้ชนะศัตรู มีมิตรก็ดี เข้มแข็งและซื่อสัตย์ เจริญด้วยศิลปวิทยา อยู่ในศีลธรรมพอใจในความสงบ น้ำใจเมตตากรุณา กำลังกายเข้มแข็ง ความรู้มากมีโชควาสนาสูง ผู้นั้นจะเพียบพร้อมไปด้วยญาติมิตร มีสติปัญญาดี มีทรัพย์สมบัติยิ่งกว่าพี่น้อง มียศถาบรรดาศักดิ์ ดาวจันทร์เป็นอุจ เป็นผู้มีทรัพย์รูปร่างสวยงาม เป็นที่รักใคร่ของมหาชน จะชำนาญทางวรรณคดี มีความขยันขันแข็ง มีอายุยืนและมีบุตรบริวารมาก สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ผู้นั้นจะมีเงินทองเพชร นิล มรกตจะไปปรากฏตัวในที่ใด ย่อมเป็นที่สง่าผ่าเผยในที่นั้น ถ้าเป็นข้าราชการจะได้ ตำแหน่งสูงมาก เป็นผู้มีเสน่ห์ในตัว ดาวพฤหัสบดีเป็นอุจ เป็นผู้มีปัญญาความรู้สูง ทำแต่คุณประโยชน์ ไม่มีคนชัง ผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์รักใคร่ ไปสารทิศใดมักมีโชคลาภเสมอ ให้อภัยไม่พยาบาท ช่วยเหลือเจือจาน บุคคลส่วนมาก ระงับโทสะได้ง่าย มีอุดมคติในอริยธรรม กำลังกายแข็งแรง ตำแหน่งหน้าที่การงาน สูงศักดิ์คงแก่เรียน ชอบแสวงหาความรู้เด็ดขาด กล้าหาญเป็นที่รักใคร่เอ็นดู แก่ผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์ ดาวพุธเป็นอุจ เป็นผู้มีรูปสวยรวยทรัพย์ มีวิชาความรู้ พอใจในการศึกษา ร่าเริงแจ่มใส เป็นที่นิยมกับคนทั่วไป และมีโชคดีเสมอ มีบุตรบริวารคู่ครอง และคนรักมาก ชีวิตมีความสุขหลักแหลม เจ้าปัญญาความกล้า ดาวเสาร์เป็นอุจ เป็นคนมีน้ำใจกล้าแข็ง มักมีอำนาจวาสนา ชนะศัตรูอายุยืนนาน ได้บุตรบริวารดี ได้รับการอุดหนุน เจือจุนเป็นอย่างดี ย่อมเป็นใหญ่ได้ จะชำนาญในศิลปกรรม ฝีมือดีมีเมตตากรุณา ร่างอวบ ถ้าเป็นหญิงจงรักในสามีดี จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ผู้นั้นมีสติปัญญามาก ขยันหมั่นเพียร ปราศจากโรคภัย แต่จะติดดุร้าย ไม่เกรงขามกลัวกรรม ดาวราหูเป็นอุจ เจริญด้วยทรัพย์สมบัติ จิตใจเป็นกุศล ไม่มีการพยาบาท ดาวอังคารเป็นอุจ เป็นคนกล้าเจรจาคำคม มี โทสะ ร้ายแต่หายเร็ว จะมีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นผู้มีชัยชนะ โภคสมบัติสมบูรณ์ สนใจในการศึกษา และค้นคว้า เจ้ายศเจ้าอย่าง จะเป็นแค่อย่างแรงครั้งหนึ่ง ผู้นั้นจะมีความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยวเหมาะทางนักรบ ดาวศุกร์เป็นอุจ เป็นคนมีทรัพย์สมบัติ มีความรู้ในธรรมกิริยาสุภาพ วาจาอ่อนหวานไพเราะ มีน้ำใจเมตตากรุณา อายุยืนถ้ามีลักษณะ และคุณภาพแปลกๆ ตกอยู่ในอิทธิพลของการเงิน เป็นที่ต้องตาของคนทั่วไป และหนักไปในทางเพศตรงข้าม เจ้าสำราญ